ZTV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ZTV มาแล้วนะครับ และช่วงนี้ฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu วันนี้ก็อยู่กับกูรูยุทธหรือว่าพี่ยุทธนะฮะ คันนี้พี่
ครับ
สำหรับ X Series มีอะไรใหม่เพิ่มเติมบ้าง
ครับ
แต่ผมดูแล้วแบบคือเท่สวยโฉบเฉี่ยวมาก
นี่คือรถยนต์รุ่นพิเศษครับผลิตมาจากโรงงานครับ Isuzu X-Series นั้นก็คือเป็นรุ่นพิเศษตกแต่งพิเศษตั้งแต่ในส่วนของ body part รอบคันล้อแม็กสีดำสติ๊กเกอร์ลายคาดคู่โทนแดงดำทั้งภายนอกภายในแล้วก็ครั้งนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 Ddi MAXForce มาจากโรงงานก็คืออยากจะบอกแอมนี้ว่า
ครับพี่
รถยนต์รุ่นพิเศษของ X Series ตัวนี้เนี่ย
อืม
เมื่อมีการผลิตแล้วมันไม่ใช่รุ่น limited นะ
ครับผม
เป็นรุ่นพิเศษผลิตต่อเนื่องผลิตควบคู่ไปกับรุ่นมาตรฐาน
อื ม
แล้วนี่ครับนี่คือเหตุที่มาของความร้อนแรงเป็นเรื่องครับแนวทางการตกแต่งครับก็คือว่าจะเน้นในการติดตั้งสปอยเลอร์หน้าสเกิร์ตข้างและก็ด้านหลังนะครับ
อืม อืม
แล้วก็รถยนต์เนี่ยใช้แค่2สีคือสีขาวกับสีดำ
อืม
พร้อมๆกับเส้นลายคาดคู่ด้านหน้าตามเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันรวมถึงโทนแดงดำ
ครับ
ทีนี้ X Series นะครับแบ่งเป็น4รุ่นย่อย
อืม
ความสูงมาตรฐานจะมีทั้ง2และก็4ประตูคันข้างๆผมนี่คือ4ประตู
อืม อืม
มากับเครื่องยนต์ 2.2 Ddi MAXForce ครับก็คืออยากบอกว่าท่านที่เคยขับ 2.5 มา 1.9 วันนี้คือ 2.2 MaxForce
อืม
แล้วก็จะยิ่งขับสนุกมากขึ้นถ้าเราได้มาลองรถกับรถรุ่นใหม่นี่คือเครื่องยนต์ 2.2 MaxForce ที่ให้แรงม้า 163 แรงม้าพร้อมๆกับ body part ที่แต่งรอบคัน
ครับ
รถสีดำสีขาวข้างในโทนดำแดง แล้วก็มาเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆครับอย่างเช่นถ้าเราพูดถึง2รุ่นย่อยเมื่อกี้นี้แล้วก็จะมีอีก2รุ่นก็คือ
ครับ
X Series Highlander
อืม
แล้วก็มีแบบ4ประตูให้เลือกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไล่รุ่นกัน Speed Cab 4 X Series Highlander แล้วก็ X Series Highlander 4 ประตู ในรุ่นสุดท้ายนี่แหละครับมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วยนี่คือลายการผลิตของการออกแบบทั้งหมด4รุ่นย่อยแต่ทั้งหมดนี้นั้นก็คือว่าคงคอนเซปต์เดียวกันคือรุ่นพิเศษตกแต่งมาจากโรงงาน
อืม อืม
ความเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยนะแอมอยากบอกแอมงี้ว่าเวลาที่เราไปยื่นจดทะเบียน
ครับพี่ ครับ
ก็สบายๆเพราะว่านี่คือการขออนุญาตตั้งแต่ต้นแล้วว่านี่คือรุ่นพิเศษมาจากโรงงาน
อื ม ครับผม
2 กรณีใช้รถไปนะครับวัสดุที่ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นพลาสติก
อืม
ABS ด้วยความเป็นวัสดุพลาสติก ABS เนี่ยนะครับมันจะซ่อมง่าย
อะฮะ ครับผม
ถ้าเทียบกับร้านค้าข้างนอกที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ
อา ครับ
ส่วนที่ 3 ก็คือว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่
อืม
ที่เรียกว่ามีพร้อมให้กับทางท่านผู้ใช้รถทั่วประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เลยครับว่าการซื้อรถที่ว่าแต่งพิเศษมาจากโรงงานคือมีความครบหมด แล้วก็ทำให้เราเห็นว่านี่คือแนวทางการตกแต่งตามที่ท่านชอบครับ
พื้นฐานของ X Series นี่มาเต็มอยู่แล้ว แต่งมาให้บ้างแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็เอาไปเพิ่มเติมกันได้แล้วแต่ชอบเลย แต่ว่าพื้นฐานของเขาก็มาสวยอยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ ในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับ